สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหุ้นกับ เอ ไอ อีกครั้ง กับผมแทนและ
ไม่ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกบริษัทระดับโลกที่อาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าบทบาทและความสำคัญของเขานั้นยิ่งใหญ่มากๆ ในชีวิตประจำวันของเราและน้องๆสัตว์เลี้ยงเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับไมค์บริษัทที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ Zoetis Incorporated ครับ ฟังชื่อแล้วหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นหูนัก แต่ถ้าบอกว่าเป็นบริษัทที่ดูแลสุขภาพสัตว์ทั้งสัตว์เลี้ยงและปศุสัตว์ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี่ เริ่มน่าสนใจขึ้นมาบ้างหรือยังครับ Zoetis Incorporated คืออะไรและทำไมถึงสำคัญ แต่ก่อนจะไปถึงตอนนั้นขอกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
น่าสนใจมากค่ะแทน งั้นเริ่มต้นกันที่คำถามแรกเลย Zoetis คือบริษัทอะไรกันแน่คะ
Zoetis Incorporated ครับใหม่เป็นบริษัทที่ค้นคว้า วิจัย พัฒนา ผลิตและจำหน่ายยา วัคซีน ผลิตภัณฑ์วินิจฉัยโรค และบริการต่างๆสำหรับสุขภาพสัตว์ครับ พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของ Pfizer มาก่อนนะ ก่อนจะแยกตัวออกมาในปี สองพันสิบสาม เพื่อมาโฟกัสเรื่องสุขภาพสัตว์โดยเฉพาะเลยครับ
โอ้ แยกถอกมาจาก Pfizer นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ของเขามันครอบคลุมขนาดไหนคะ
เยอะมากครับ ตั้งแต่ยาปฏิชีวนะ วัคซีน ยาถ่ายพยาธิไปจนถึงยาผสมอาหารสัตว์แถมยังมีผลิตภัณฑ์วินิจฉัยโรค เครื่องมือทางชีวภาพ และบริการที่เกี่ยวข้องอีกด้วย ที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อบ่อยๆ ก็อย่างเช่น Librela สำหรับอาการปวดข้อในสุนัข Simparica Trio ยาป้องกันปรสิตครบวงจร หรือ Apoquel ยาแก้คันสำหรับสุนัขที่เป็นโรคผิวหนังภูมิแพ้ครับ
โอ้โห Apoquel นี่ไมค์ได้ยินจากเพื่อนๆที่เลี้ยงน้องหมาเยอะมากเลยค่ะ แสดงว่าเขาเข้าถึงตลาดสัตว์เลี้ยงได้ดีจริงๆ แล้วในเชิงของธุรกิจความสำคัญของ Zoetis นี่อยู่ตรงไหนคะ
ต้องบอกว่าพวกเขาคือผู้นำตลาดด้านสุขภาพสัตว์ระดับโลกเลยครับไมค์ไมค์รู้ไหมว่า Zoetis เนี่ยเป็นผู้ผลิตยาและวัคซีนสำหรับสัตว์เลี้ยง และปศุสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยมูลค่าตลาดกว่า เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีส่วนแบ่งการตลาดรวมประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าสูงมากในอุตสาหกรรมที่กว้างขนาดนี้ครับ
แสดงว่าถ้าพูดถึงสุขภาพสัตว์ก็ต้องนึกถึง Zoetis เลยสินะคะ
ใช่เลยครับไมค์ลองมาดูเรื่องผลงานทางการเงินกันบ้างนะ เพื่อให้เห็นภาพความน่าสนใจของบริษัทนี้ชัดขึ้นครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา Zoetis มีรายได้รวมสูงถึง เก้าจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ มีกำไรสุทธิประมาณ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และสินทรัพย์รวมกว่า หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
ตัวเลขน่าทึ่งมากค่ะแทน
แล้วการเติบโตของเขามันสม่ำเสมอไหมคะ
สม่ำเสมอและน่าประทับใจครับ รายได้เติบโตกว่า แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเลยนะ และกำไรต่อหุ้นปรับปรุงก็เพิ่มขึ้นกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยครับ ถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาจะมีปัจจัยท้าทายอย่างเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัว หรือผลกระทบจากข้อกังวลเกี่ยวกับยา Librela จาก เอฟ ดี เอ บ้าง แต่โดยรวมแล้วนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังคงให้คำแนะนำซื้อแข็งแรงหรือ strong buy กับหุ้นของ Zoetis ครับ
นั่นหมายความว่าอนาคตเขายังสดใสใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ด้วยความสามารถในการทำกำไรที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็น gross margin กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือ net margin กว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่แข็งแกร่งมาก ๆ เลยครับ
พูดถึงเรื่องอนาคต มายอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรม และการวิจัยและพัฒนาของ Zoetis บ้าง เพราะดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้พวกเขายืนหยัดเป็นผู้นำได้ค่ะ
เป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ ครับไมค์ Zoetis เนี่ยลงทุนกับการวิจัยและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี สูงมากครับ โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสาม ลงทุนไปกว่า หกร้อยสามสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ พวกเขามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมล้ำหน้าหลายตัวเลยครับ นอกจาก Apoquel ที่ไมค์รู้จักแล้ว ก็ยังมี Cytopoint ที่ใช้รักษาอาการคันในสุนัขแบบออกฤทธิ์นาน หรืออย่าง VetScan iMisgis ซึ่งเป็นเครื่องมือวินิจฉัยโรคด้วย เอ ไอ ที่ทันสมัยที่สุดในวงการสัตวแพทย์ตอนนี้เลยครับ
ว้าว มี เอ ไอ ด้วยเหรอคะ แล้วทางด้านปศุสัตว์ล่ะคะ มีนวัตกรรมอะไรบ้างคะ
มีครับ Zoetis เนี่ยให้ความสำคัญกับ Precision Animal Health หรือสุขภาพสัตว์แบบแม่นยำสูงมาก โดยใช้เครื่องมือทางพันธุกรรมอย่าง Clarify Plus สำหรับโคนม หรือ Inherit Select สำหรับโคเนื้อ เพื่อให้ช่วยให้เกษตรกรสามารถคัดเลือกและปรับปรุงสายพันธุ์สัตว์ให้มีสุขภาพดีและให้ผลผลิตที่ดีขึ้นครับ
ดูทันสมัยมาก ๆ เลยนะคะ แล้วเขามีความร่วมมือกับบริษัทอื่น หรือมีกลยุทธ์อะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับ Zoetis มีการร่วมมือเชิงสัตยุทธ์กับบริษัทใหญ่อย่าง Danone ในเรื่องของการทำฟาร์มโคนมที่ยั่งยืน และกับ Agnes ในการพัฒนาการผลิตปศุสัตว์ที่ยั่งยืนด้วยการใช้ข้อมูลเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับ นอกจากนี้พวกเขายังเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อป้องกันโรค ทางเลือกไม่ใช่ยาปฏิชีวนะ และการใช้เทคโนโลยีด้านพันธุกรรม และวินิจฉัยโรค เพื่อแก้ปัญหาสุขภาพสัตว์ในอนาคตด้วยครับ
คู่แข่งและภาพรวมอุตสาหกรรมค่ะ
ไม่ฟังดูเหมือน Zoetis จะแข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะครับ แล้วในตลาดเขามีคู่แข่งสำคัญรายไหนบ้างครับ
แน่นอนว่าตลาดสุขภาพสัตว์ก็มีการแข่งขันที่สูงค่ะ คู่แข่งหลักๆของ Zoetis ก็จะมี Merck Animal Health Boehringer Ingelheim Animal Health Elanco Animal Health และ Ceva Sante Animale ค่ะ
แล้ว Zoetis เนี่ยมีข้อได้เปรียบอะไรที่เหนือกว่าคู่แข่งครับ
ข้อได้เปรียบที่สำคัญของ Zoetis คือ การเข้าถึงตลาดที่กว้างขวางทั่วโลกค่ะ พวกเขามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย พอร์ตโฟลิโอแข็งแกร่งมากๆ รวมถึงช่องทางการจัดจำหน่ายที่ครอบคลุม และที่สำคัญคือแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักและน่าเชื่อถือ ในหมู่นักสัตวแพทย์และเกษตรกร รวมถึงการลงทุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี ที่ต่อเนื่องทำให้พวกเขามีผลิตภัณฑ์นวัตกรรมออกสู่ตลาดอยู่เสมอค่ะ
ความรับผิดชอบต่อสังคมและอนาคตที่ยั่งยืนครับ นอกจากเรื่องธุรกิจและนวัตกรรมแล้ว Zoetis ยังให้ความสำคัญกับเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม หรือ ซี เอส อาร์ และความยั่งยืนด้วยครับ พวกเขามีกลยุทธ์ที่ชื่อว่า Driven to Care ที่มุ่งเน้นการดูแลโลกและมนุษยชาติผ่านการดูแลสัตว์ครับ
น่าสนใจมากค่ะ มีกิจกรรมอะไรที่โดดเด่นบ้างคะ
เยอะแยะเลยครับ ในส่วนของชุมชน พวกเขามีมูลนิธิ Zoetis ที่มอบทุนสนับสนุนการศึกษาและสวัสดิภาพของสัตวแพทย์ และเกษตรกร รวมถึงให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และทุนการศึกษาให้สัตวแพทย์ฝึกหัดเกือบ สี่ร้อยห้าสิบ คนในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมล่ะคะ
พวกเขาก็เน้นย้ำเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างมากครับ มีเป้าหมายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน โดยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปแล้วกว่า ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์และใช้พลังงานหมุนเวียนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการดำเนินงานทั่วโลกครับ แถมยังได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีจริยธรรมมากที่สุดในโลก โดย Ethisphere และติดอันดับในลิสต์ของ Change the World ของ Fortune อีกด้วยครับ
ครบเครื่องจริง ๆ ค่ะ เป็นบริษัทที่น่าสนใจมาก ๆ ทั้งในแง่ธุรกิจ ความแข็งแกร่งทางการเงิน นวัตกรรม และความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
สรุปความน่าสนใจและมุมมองในอนาคต สรุปแล้ว Zoetis Incorporated เป็นบริษัทที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ ด้วยบทบาทผู้นำในอุตสาหกรรมสุขภาพสัตว์ที่กำลังเติบโต จากการเพิ่มขึ้นของสัตว์เลี้ยงทั่วโลก และความต้องการด้านความปลอดภัยทางอาหารจากการปศุสัตว์ที่ยั่งยืนครับ
ความแข็งแกร่งด้าน อาร์ แอนด์ ดี ทำให้พวกเขามีนวัตกรรมใหม่ ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นยาใหม่ ๆ หรือเทคโนโลยีวินิจฉัยที่ล้ำสมัย
และที่สำคัญคือการดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการสร้างความยั่งยืนให้กับโลกและสังคม ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคและนักลงทุนยุคใหม่ให้ความสำคัญอย่างมากครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุน หรือแค่อยากทำความรู้จักกับบริษัทที่มีบทบาทสำคัญในโลกของเรา Zoetis Incorporated ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ
หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
วันนี้เราสองคนคงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคุยหุ้นกับ เอ ไอ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ